คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะพี่น้อง อันนี้ผมก็จะมาให้เลขดับบนเด็ดๆเข้าทุกงวดวันที่1เดือน4 64 อันนี้ก็จะเป็นแนวทางสำหรับเลขดับนะครับ เลขดับบน 110 หน่วยทุกหลัก ที่ผมเคยให้มาอย่างทุกรอบเนาะ คลิปที่ผ่านมาก็เป็นเลขดับล่างผมให้ไปแล้วนะครับ ให้คลิปที่1ไป อันนี้ก็ดูหัวกระดาษได้ อันนี้จะเป็นใบที่2คลิปที่2แล้ว วันนี้ผมก็จะมาบอกแนวทางเรื่องดับบนทุกหลัก แต่รอบนี้จะเหมือนรอบที่เคยดับ9อะครับ ดับ9 110 หน่วย แต่รอบนี้ก็ให้พี่น้องลุ้นกัน ว่ารอบที่ผ่านมามันออก422แต่รอบนี้เลข2มาดับมีนะครับ ดับ เดี๋ยวพี่น้องก็รอลุ้นกันเอาว่ามันจะดับกี่หลัก ดับบนทุกหลักรอบนี้ผมจะให้คือเลข8นะครับ ดับบนทุกหลักคือเลข8จะดับบนทุกหลักพี่น้องพิจารณากันด้วยเด้อ ใครชอบเลข8ไว้ ก็ลดกันได้เนาะ แล้วก็ดับบนหลักร้อยรอบนี้ผมก็จะให้เลขดูตำราแป๊บนะครับ หลักร้อยรอบนี้แจ๋วเหมือนกัน เจอเลขที่ผมชอบด้วย <laughs> ผมก็ว่าชอบอยู่นะรอบเนี้ย ก็จะเป็นดับหลักร้อยคือเลข2นะครับ เพราะรอบที่ผ่านมาเขาออก422รอบนี้ผมกะจะเอาเลข2ขึ้นมาใส่หลักร้อย แต่พอดีเขามาดับก็เลยอดเลย ยังไงพี่น้องก็พาพิจารณาด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลไทย เลขดับบนเด่นๆนี่เข้ามาหลายรอบแล้วนะครับ ทุกๆรอบเลย ใครติดตามชมก็จะเห็นกันเนาะ อันนี้ผมก็จะมาให้เลขดับ ทั้งข้างบนข้างล่าง ก็จะใกล้เคียงกันก็จะเว้นกันประมาณ วันหรือ2วันเพื่อให้พี่น้องไปเลือกซื้อลอตเตอรี่กัน ไปตัดเลขที่ชอบ แต่เลขดับไม่ 100% นะครับผมขอย้ำทุกรอบ ว่าเลขดับนี้ไม่เคย 100% เราอย่าเอา 100% ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะพี่น้อง อันเราไม่ต้องพูดมากนะครับอันนี้ผมก็จะมาให้เลขดับหลัก10หลัก10ผมก็จะให้มา2เห็นไหมครับพี่น้องที่ผมพูดอะ ว่า2เป็นไง ตอนนี้มันมาทั้ง110แล้วเราก็มาลุ้นหลักหน่วยว่ามันจะเป็นดับ เลขอะไรกัน นี่แหละครับเลขดับเหมือนรอบนั้นอะที่มันดับ910หน่วยอะ แต่มันก็ดับจริงๆนะครับ ดับ9สนิทเลยรอบนั้นดับทั้ง110หน่วยเลยถ้าคนชมคลิปก่อนๆนั้นก็จะ เห็นกันเนาะ อันนี้ผมก็จะมาให้ หลักหน่วย ของข้างบน ดับอะไรเนาะพี่น้องเนาะลุ้นๆกันนะ ผมว่าน่าจะดับตัวเดิมอีกแล้วครับดับ2อีกแล้วครับเนี่ย ดับ2 110หน่วยเลยครับรอบนี้ ยังไงก็เผื่อใจกันด้วยนะครับ ติดไว้สักหน่อยก็ได้ เลขดับไม่ 100% ผมไม่การันตีว่า 100% ยังไงถ้าผิดพลาดประการใดถ้าหลุดประการใดอย่างรอบที่ผ่านมาผมก็ต้องขออภัยพี่น้องเนาะที่ติดตามชม เลข สถิติมีเข้ามีหลุดนะครับผมย้ำทุกครั้งสถิติมีเข้ามีหลุด ยังไงก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย อันนี้ก็ผมก็ฝากไว้แค่นี้เนาะวันนี้ก็สวัสดีครับ